ก้าวไกลเขาก็พร้อมอภิปรายงบปีหกเจ็ดเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาเมินด้วยนะที่บอกว่าห้ามพาดพิงถึงคุณทักษิณเนี่ยนะคะ
ไม่ใส่ใจเออ
นะประธานวิปฝ่ายค้านเขาก็พูดกรณีพรรคเพื่อไทยนะคะขอฝ่ายค้านแบบว่าอย่าพาดพิงถึงนายทักษิณชินวัตรเขาไม่มีความเกี่ยวข้องนะคะและเชื่อว่าสสทุกคนเนี่ยทราบว่าวาระการพิจารณาเนี่ยซึ่งไม่มีวาระเกี่ยวข้องก็ไม่จำเป็นที่ต้องเอ่ยถึงบุคคลภายนอก
เออ
อืม
แต่หากมีความเกี่ยวข้องเขาบอกว่าเออถ้ามันเกี่ยวเขาก็ต้องเอาหน่อยนะเขาว่าอย่างนั้นซึ่งในการอภิปรายทั้งสามวันนะคะพรรคก้าวไกลก็ได้วางการอภิปรายสะท้อนให้เห็นถึงวิกฤตเศรษฐกิจปากท้องวิกฤตสิ่งแวดล้อมแล้วก็วิกฤตความเหลื่อมล้ำวิกฤตทรัพยากรมนุษย์เด็กเกิดใหม่มั่นใจว่าการอภิปรายงบประมาณครั้งนี้นะจะมีความเข้มข้นไม่ต่างจากการอภิปรายงบของพรรคก้าวไกลตลอดสี่ปีที่ผ่านมาและเชื่อว่าการอภิปรายเนี่ยจะเต็มไปด้วยความเรียบร้อยนะโดยอ้างอิงจากการอภิปรายที่ผ่านมาจะไม่มีความประท้วงและก็จะไม่มีความวุ่นวายเขา
อ่า
ครับ
คาดว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ
อืม อ่า
ส่วนนายชัยธวัฒน์ตุลาธนนะหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะในฐานะผู้นำฝ่ายค้านก็บอกว่าพรรคฝ่ายค้านและพรรคก็ให้ความสำคัญที่แตกต่างกันไปนะส่วนนโยบายต่างๆเนี่ยอย่าง Digital Wallet หรือว่า Soft Power ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องตามนะคะกับบอกว่างบประมาณ
ครับ
ห้าพัน ล้านบาทที่ผ่านมาเนี่ยเห็นงบส่วนใหญ่เอ้ยยังไม่ได้เอาไปใช้อะไรเลยนะส่วนใหญ่เนี่ยเอาไปจัดอีเวนต์แล้วก็อบรมสัมมนาแค่นั้นเองเขาว่าอย่างนี้
อืม
เนี่ย
ก็คือยังไม่ได้ใช้อะไรมาก
ยังไม่ได้ใช้อะไรมากซึ่งฝ่ายค้านมีเวลาอภิปรายนะคะทั้งหมดเนี่ยยี่สิบชั่วโมงแบ่งเวลาให้พรรคต่างๆอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยเอาไปเลยแปดร้อยสามสิบนาทีนะคะพรรคประชาธิปัตย์ได้ไปสองร้อยนาทีค่ะพรรคไทยสร้างไทยหกสิบนาทีพรรคเป็นธรรมยี่สิบนาทีพรรคประชาธิปไตยใหม่พรรคครูเพื่อไทยและพรรคประชาชนและพรรคใหม่ๆเนี่ยได้ไปคนละสิบนาที
ใช่ จะ อืม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง